เรียนครับเกี่ยวกับฟังก์ชันประกอบฟังก์ชันคอมโพสิตครูมีอะไรใครอยากจะแถมท้ายให้หน่อยนึงอันนี้ของแถมนะแถมให้เผื่อวันหลังอาจจะได้ใช้ประโยชน์ได้ เขาว่ากันว่า F O F inverse ที่ x มันจะมีค่าเท่ากับ x เฉยๆเสมอ หรืออาจจะเขียนเป็นวงเล็บซ้อนก็ได้ ถ้าเขียนเป็นวงเล็บซ้อน O นั่นน่ะ O เนี่ยน่ะมันคือวงเล็บซ้อนมันก็เขียนเป็น f วงเล็บ f inverse x อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับนี่ครับเขียนเป็น f วงเล็บ f inverse อย่างนี้ก็ได้ เรียนจำไว้ครับ f กับ f inverse นี่มันเป็นสิ่งตรงกันข้าม เจอกันเมื่อไหร่มันก็ตัดกันทิ้งตัดปุ๊บสุดท้ายเหลือคำตอบเป็นอะไรตัวเดียวครับเหลือแต่อะไรตัวเดียวครับ x ตัวเดียวเพราะฉะนั้น f ที่ f inverse จะเท่ากับ x ตัวเดียว f ที่ f inverse จะเท่ากับ x ตัวเดียวเพราะ f กับ f inverse เป็นสิ่งตรงกันข้ามตัดกันได้โอเคนะ เอาเอาเอานี่ของแถมนี่ของแถมแถมไปให้แถมไปให้เผื่อวันหลังจะได้ใช้ประโยชน์นะ เอาลองมาดูโจทย์ข้อนี้อีกสักหน่อยครับเรียนครับลองดูซิลองดูซิ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเรียนครับโจทย์บอกว่าให้ g word x มีค่าเท่ากับตัวนี้และให้ f o g x เท่ากับตัวนี้แล้วถามว่าช้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ช้อยใดมันถูกนี่ตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย เรียนครับถ้านักเรียนทำไปตรงๆเออมันก็ได้นะแต่มันจะยาวถ้าทำตรงๆมันจะยาวเพราะมันต้องไปอินวง inverse อะไรมันก็หลายอย่างอยู่นะครับแต่ถ้านักเรียนใช้แท็กติกวิธีที่ครูสอนเนี่ยอาจจะกระชับฉับไวเอาไหนเธอลองดูสิลองทำดูสิ เอาอย่างนี้ถ้าจะให้กระชับฉับไวเริ่มต้นนั้นไซเล่นที่ตรงนี้ โจทย์บอกว่า F O G ที่ X มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งโจทย์บอกโจทย์บอก จากสิ่งที่โจทย์บอกตรงนี้ครูขอเปลี่ยน O นี่ให้กลายเป็นวงเล็บซ้อนนะครับเรียนครับ O O A A นี่เปลี่ยนวงเล็บซ้อน ก็จะกลายเป็น f g x เท่ากับ x บวกหนึ่งไอ้ตัวนี้อยู่อย่างเก่าแค่เปลี่ยน O เป็นวงเล็บซ้อน เสร็จแล้วเรียนครับถ้าจะให้ work จะให้ไวครูแนะนำแนะนำว่าให้นักเรียนทำการเปลี่ยน x ตัวนี้ ให้กลายเป็น g word x หน้าซื่อตาเฉยเลยครับ เปลี่ยน x ตัวนี้ด้วยครับให้กลายเป็น g word x เปลี่ยนเลยครับ บางคนถามอาจารย์เปลี่ยนไปทำไมเนี่ยเปลี่ยนเพื่อประโยชน์อะไรไม่รู้ว่าครูเปลี่ยนไปก่อนแล้วกันเปลี่ยนไปก่อนแล้วกันเปลี่ยน x ให้กลายเป็น g word x x ตรงนี้ด้วยก็เปลี่ยนให้กลายเป็น g word x แล้วมันดียังไงมันดีอย่างนี้ครับ g เจอ g word มันเป็นสิ่งตรงกันข้ามใช่ไหม g ก็ g word ที่มันตรงข้ามใช่ไหมมันจะตัดกันทิ้งตัดกันหาย สุดท้ายจะเหลือ f กับ x จะเหลือแต่ x กับ f มันก็จะได้ว่า f ที่ x เท่ากับ แล้ว g word x ตัวนี้เอาโจทย์ใจดีบอก เขาบอกว่า g word x เท่ากับอันนี้ใช่ไหมครับโจทย์ใจดีบอก ก็ให้เอาไอ้ที่เขาบอกเนี่ยมาแทนค่าซะเลย ก็แทน g word x ให้กลายเป็น สาม x ลบห้าแล้วบวกอีกหนึ่งอุ้ยเสร็จกุลมึงลบห้าบวกหนึ่งเหลืออะไรครับลบห้าบวกหนึ่งเหลือลบสี่มันก็จะเหลือแต่ สาม x ลบสี่ สุดท้ายนักเรียนจะได้ว่า f ที่ x เท่ากับ สาม x ลบสี่ซึ่งมันจะไปเหมือนข้อหนึ่งนี้เพราะนั้นก็ตอบข้อหนึ่งเลยเข้าใจนะครับมันก็ตอบข้อหนึ่งเลยจบเรียบร้อยเอาลองเช็คดู ไหนลองมาดูข้อนี้อีกสิครับเรียนครับ เอางี้ข้อเนี้ยดูครูก่อนนะอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งลอก โจทย์บอก f x เท่ากับอันนี้แล้วบอก g f word x เท่ากับอันนั้น เสร็จแล้ว เขาถามว่าถ้าให้ gx เป็นศูนย์เนี่ยแล้ว x มันจะเป็นอะไรช้าๆครับอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งลอกดูลูกเดียวก่อนนะ พิจารณาตรงนี้ก่อน G O F word นี่ก่อนอันดับแรกครูเปลี่ยน O ให้กลายเป็นวงเล็บซ้อนก่อนแหมเรียนครับไปเจอ O ไปไม่ได้เปลี่ยนเป็นวงเล็บซ้อนลูกเดียว มันก็จะกลายเป็น G F word x มีค่าเท่ากับไอ้ สี่ x square ลบหนึ่งนี่หนูเอาไว้อย่างเก่าอย่าได้ไปยุ่งอะไรกับมันอย่าได้ไปยุ่งอะไรกับมัน เสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะให้มันไวนะจับตาดูดีๆนะตาดีได้ตาไลเสียนะ เรียนครับถัดจากตรงนี้ถ้าจะให้ไวทำอย่างนี้ครับ ให้นักเรียนเปลี่ยน x ตัวเนี้ย เปลี่ยน x ตัวเนี้ยให้กลายเป็น fx ครับเปลี่ยนหน้าซื่อตาเฉยเลยครับเปลี่ยน x เนี่ยให้กลายเป็น fx นี่ก็เหมือนกันครับ x ตัวนี้หนูก็เปลี่ยนเป็นอะไรเหมือนกันครับ fx เหมือนกันเปลี่ยนหน้าซื่อตาเฉยเลยเปลี่ยน x ให้เป็น fx เปลี่ยน x ให้เป็น fx อย่างนี้เครไหมเครไหมเปลี่ยนหน้าซื่อเลย บางคนถามแล้วมึงเปลี่ยนไปทำไม เปลี่ยนไปเพื่ออะไร เรียนครับ f word กับ f เป็นสิ่งตรงกันข้ามใช่ไหม เจอกันปุ๊บมันจะตัดกันทิ้งไงใช่ไหมครับ ตัดปุ๊บมันจะทำให้ตรงเนี้ยเหลือแต่ g กับ x ส่วนไอ้ fx ตรงนี้บังเอิญโจทย์ใจดีบอกว่า fx มันเท่ากับ x ลบหนึ่ง หนูก็เอา x ลบหนึ่งมาเปลี่ยน fx ได้ ก็เอา fx ออกไปเอา x ลบหนึ่งใส่แทนจะได้เช่นนี้ครับเปลี่ยนกลับ เนี่ยครับได้สมการมาสดสวยงดงามและเดี๋ยวทำต่ออีกหน่อยเดียวก็จบละ เอานักเรียนไล่ตามครูมาก่อน เนี่ยช็อตเด็ดมันอยู่ตรงเนี้ยก็คือเปลี่ยน x เนี่ยให้กลายเป็นอะไรครับเรียนครับ fx เปลี่ยน x เนี่ยให้กลายเป็น fx เปลี่ยนหน้าซื่อตาเฉยเพื่อให้มันตัดกันได้อย่างนี้นี่เองนะครับเรียนครับเอาลองเล่นดูลองดูลองดู แล้วต่อจากนี้จะทำอย่างใด ก็บังเอิญโจทย์เขาบังคับว่าให้ gx เป็นอะไรครับโจทย์บอกให้ gx เป็นอะไรครับเป็นศูนย์นี่ไง gx ตัวนี้ไงโจทย์บอกว่าให้มันเป็นศูนย์ไงจริงไหม ปูเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนไอเนี่ยเป็นอะไรซะเลยครับเรียนครับศูนย์ซะเลย ส่วนไอ้ตรงนี้หนูต้องยกกำลังสองสมบูรณ์ฮะ ก็จะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเช่นนี้ยกกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็เอาสี่กระจายเข้าวงเล็บไปมันก็จะกลายเป็น สี่เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วย แปดเอ็กซ์ บวกสี่ลบหนึ่งมันจะกลายเป็น สี่เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วย แปดเอ็กซ์ เฮ้ยสี่ลบหนึ่งนี่เหลืออะไรครับเรียนครับเหลือสาม ถัดจากตรงนี้หนูก็แยกวงเล็บครับแยกตัวประกอบฮะ สี่เอ็กซ์ กำลังสองควรแยกเป็น สองเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์ สามตัวนี้ก็แยกเป็นสามกับหนึ่งแล้วก็ติดลบทั้งคู่ครับเนี่ยแยกวงเล็บจะได้อย่างนี้ สุดท้ายก็คิดทีละวงเล็บไป ก็เอาเฉพาะ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ทีหนึ่ง แล้วก็เอา สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์อีกทีหนึ่ง แก้สมการทีละอัน นี่ก็ย้ายหนึ่งข้ามฟากก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งเอาสองตามไปหารก็ได้ x เป็นหนึ่งส่วนสอง ย้ายสามข้ามฟากฮะก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสามเอาสองไปหารก็ได้ x เป็นสามส่วนสองจบครับข้อนี้จะได้คำตอบ x สองตัวคือหนึ่งส่วนสองและสามส่วนสองลองเช็คดูครับเรียนครับ แม่ก็สอบกับมหาลัยนี่จะเล่นแรงหน่อยนะจะแรงหน่อย ถ้าไปใช้วิธีธรรมดานี่ก็ยิ่งหนักเลยนะครับมันก็จะหนักเลย ก็ต้องใช้วิธีพิเศษเข้าไปช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาลองเอาข้อนี้มาให้นักเรียนได้ขัดเกลาไหวพริบหน่อยสิอายอ แล้วข้อนี้จะเล่นอย่างไร ลองสิ ลองสิ เขาบอกว่า f word O G word x เท่ากับอันนี้แล้วให้ gx มาถามนักเรียนว่า fx จะเท่ากับอะไรลองครับเรียนครับลองดูสิอืม เอางี้ดูครูนะ อันดับแรก F word O เนี่ยเจอ O เป็นไม่ได้นะครูเขียนเป็นวงเล็บซ้อนก่อนเลยครับ ก็กลายเป็น F word วงเล็บ G word X นะครับมีค่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบห้า แล้วไงต่อเนี่ย ถึงช็อตสำคัญ เรียนครับถัดจากเนี่ยครูขออนุญาตเปลี่ยน x ตัวนี้เปลี่ยน x ตัวนี้ให้มันกลายเป็น gx ซะเลยครับ เปลี่ยนหน้าซื่อตาเฉยเลยครับเนี่ยเปลี่ยน x เนี่ยให้กลายเป็น gx ตัวนี้ด้วยครับเปลี่ยนครับ x อันนี้ก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็น gx ด้วยเอาเปลี่ยนหน้าซื่อตาเฉยเลยเปลี่ยน x ให้กลายเป็น gx เนี่ยเปลี่ยนตรงๆเลย เปลี่ยนเอาหน้าตรงๆอย่างเงี้ย แล้วมันดีไงเปลี่ยนแล้วมันดีไง g word เจอ g มันก็จะตัดทิ้งไปใช่ไหมครับสุดท้ายก็จะเหลือแต่ x และ f word มันจะได้ว่า f word x มีค่าเท่ากับ แล้ว gx ตัวนี้ล่ะเผอิญโจทย์ใจดีบอกนะฮะเขาบอกว่า gx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งก็ให้เอา สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งมาเปลี่ยน gx เสียเอาเปลี่ยนเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งลบห้าเช่นนี้ และหนูเอาสี่กระจายกับวงเล็บครับก็จะกลายเป็น แปด เอ็กซ์ บวกสี่ลบห้าสุดท้ายนั้นหนาหนูจะได้ f word ครับมันจะได้ f word x มีค่าเป็น แปด เอ็กซ์ ลบหนึ่งแต่อย่าเพิ่งดีใจตอบนะ เขาไม่ใช่ถาม f word สิ่งที่ได้มาได้ f word เขาไม่ได้ถามเขาถาม f ธรรมดาถามว่า fx ธรรมดาคืออะไร fx ธรรมดาคืออะไรคิดต่อสิอีก สามสี่ บรรทัดก็เมียนละจบละ เนี่ยข้อสอบเข้ามหาลัยเห็นไหมแล้วเจอคิดดีๆนะว่าเฮ้ยอะไรคนอื่นมันจะไหวไหมเนี่ยถ้ามันไม่รู้แท็กติกไม่รู้วิธีการมันจะทำได้ไหมเนี่ย ถ้าคนอื่นทำไม่ได้แล้วเราทำได้อะใช่ไหม เราก็สอบติดอย่างดีเลยอะจริงไหม อ่ะก็พยายามไปฝึกฝน สิ่งที่หนูได้มาเนี่ยมันเป็น F word ต่อไปจะต้องหา F ธรรมดาหางี้ครับ เรียนครับ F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  เนี่ยนะจริงๆแล้วมันคือ y ตัวเดียวนั่นแหละมันคือ y นั่นแหละเพราะนั้นหนูเปลี่ยน f word x เป็น y เสีย เสร็จแล้วอยากจะหา f ธรรมดาหนูก็ invert มันกลับ invert มันซ้ำ invert มันซ้ำก็คือตรงไหนเป็น y ก็เปลี่ยนเป็น x ตรงไหนเป็น x ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ y ก็คือ invert มันซ้ำเสร็จแล้วย้ายหนึ่งจากลบมาเป็นบวกครับจะเป็น x บวกหนึ่งเท่ากับ แปด y ย้ายแปดจากคูณมาหารก็จะได้ y เท่ากับ x บวกหนึ่งส่วนอะไรครับแปด y ตัวเนี้ยมันจะกลับมาเป็น fx ธรรมดาครับเพราะว่าเรา invert มันซ้ำไปแล้วใช่ไหมครับ invert ซ้ำจาก f word จะกลับเป็น f ธรรมดา เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ fx ธรรมดาเป็น x บวกหนึ่งส่วนแปดแล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเรียนครับนี่ครับคำตอบสุดท้ายปรากฏมาอย่างสดสวยงดงามเช่นนี้อ่ะลองเช็คดูอืม ย้อนกลับมาก็เอายามา ฟังก์ชันยา แล้วก็เอา อ่าเดี๋ยวข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย แล้วตัวบน เออบทนี้ยากนะเรื่องฟังก์ชันยาก ในเล่มเนี่ยยากทั้งสองบทเลขาก็ยากฟังก์ชันก็ยาก